สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่คฤหาสน์อันสง่างามของเรานะครับบริษัทท็อปอัพทูริสผมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มายืนอยู่จุดนี้นะครับในตำแหน่งอมารอนนะครับแล้วก็สามารถพาทีมงานขึ้นมาประสบความสำเร็จมากมาย วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเป็นตำนานหน้าใหม่นะครับที่เราเปิดคฤหาสน์นะครับให้กับสมาชิกของเราได้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับวันนี้ทุกคนนะครับมนุษยชาติบนโลกใบนี้ แน่นอนครับต้องการแน่ๆเลยก็คือคำว่าอิสรภาพ อิสรภาพเรื่องของการเงิน อิสรภาพเรื่องของเวลา อิสรภาพเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับที่นี่มีให้ทุกอย่างนะครับมีให้พร้อมทุกอย่างเลย ใครที่ตามเรามาคนนั้นโชคดีนะครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับช่วงระยะเวลา 1 ปี สามารถมีผู้สำเร็จนะครับประสบความสำเร็จเนี่ยรายได้มากกว่า 7 หลัก หรือหลาย ๆ หรือ 5 หลักเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับกำลังตามมาอีกมากมายเหลือเกิน เป็นอีกช่องทางเดียวนะครับที่ไม่ต้องแบกสินค้าแล้วนะครับแพลตฟอร์มของเราต้องบอกว่าขอบคุณท่านประธานเทนนะครับแล้วก็คุณรุ้งที่สร้างเครื่องมือดีๆ อันทรงพลังให้กับเรานะครับวันนี้นะครับทุกคนเจอเราคนนั้นโชคดีนะครับอยากประสบความสำเร็จนะครับให้คุยกับคน แต่ถ้าอยากจนไม่ต้องคุยกับใครครับแล้วเจอกันที่ความสำเร็จขอบคุณครับ